คือตอนนี้ผมไม่มีเกมอะไรเล่นแล้ว ก็เลยจะต้องมาทำคลิปนี้คลิปแนะนำตัวตึงๆ นั่นแหละคลิปแนะนำตัวของผมที่ไม่มีเกมเล่นพร้อมจะอะไรเลย ซึ่งผมชื่อว่าแทนไทยอายุ 10 ปีนะ ปีนี้โรงเรียนไม่บอก ไม่บอก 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 ผมก็เลยต้องมาทำสิ่งที่เรียกว่าโนงานเสริม ซึ่งสาเหตุที่ผมมาทำก็เบื่อตายนะมีเวลาว่างมากเกินไป แต่ไปโรงเรียนมันก็ไม่มีเกมอะไรแล้วอะ ซึ่งผมก็ไม่โกรธเคืองอะไรหรอกนะ ติดอยู่แค่อย่างเดียวคือผมไม่มีเกมเล่น Cookie Run Kingdom ก็เดี๋ยวจะทำเป็นซีรีส์เร็วๆนี้นะ speedrun ยาวเลย ส่วน The Battle Cat อันนี้ก็ไม่มีไม่รู้นะ ไม่มีหวังด้วย แต่ผมก็ยังไม่ยอมแพ้นะเอ Cookie Run นี่จะมาเร็วๆนี้อย่างแน่นอน The Battle Cat ก็อีกอันก็อยากทำอีกอันก็ไม่อยากทำ Roblox ก็จะทำเป็นซีรีส์อยู่แต่ไม่รู้จะทำแอนิเมชันก็มีอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำไหม เพราะว่ารอบที่แล้วช่องที่แล้วแอนิเมชันกากเกินไป ซึ่งสาเหตุที่คลิปนี้ผมพูดได้ก็เพราะว่าใช้แอปตัดต่อใหม่ ถ้าคุณดูด้านบนก็จะรู้นะว่า King Marker แค่นี้แหละครับ บ๊ายบายบู๊อย่าลืม